ที่วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไม่เป็นไร
ร้อนนะ
ร้อนก็ร้อนหนูเย็นข้างหนึ่งร้อนข้างหนึ่งจะไหม้หนูเลย ช่วงนี้เขาเจอ
วันครับ
อ่ะสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมแม่ร่างวันนะครับผมกำลังเข้าพิธีกำลังทำพิธีนะครับผม กำลังทำพิธีนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม แม่ร่างวันนะครับแม่ร่างวันร้อยงวดนะครับผม กำลังทำพิธีนะครับผมสื่อวิญญาณกับ ปู่ย่านะครับ เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมว่าจะได้เป็นตัวไหนกันนะครับผม เข้ามาแล้วขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับ
ใครมีใครเกิดเกิดวันพุธไหม ไอเนี้ย
มีใครเกิดวัน วันอะไร
วันเดียวกัน วันเดียวกัน เออพี่ร้อนหนูเย็น ร้อนสลับข้าง ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ค่ะ สื่อกับปู่ก่อน พอทำพิธีเสร็จ รู้สึกว่า
เมื่อกี้เห็นเห็นมองเห็นมองไปเนาะ
ค่ะมอง
เห็นมองมาทางนี้
ใช่ค่ะ
เห็นจ้องอยู่ตรงนี้แหละ
เห็นจ้องตั้งนานนะ
จ้องมาทางนี้ค่ะ ปู่ศรีนั้นไม่เคยมีใครมาขอนะ
อืม
อืม ลูกหลานตัวเองแหละที่มาขอเนาะ
เห็นจ้องมาด้านนี้ อืม
อยู่บ้านติดกันน่ะ
ตรงเด้อ
อืม
เอาเขียนแล้วเขียนแล้ว
เห็นจ้องเห็นจ้องจ้องจ้องเห็นจ้องมองไป
หืม
ใจเย็นใจเย็น
กำลังจ้องอยู่กำลังจ้องอยู่
มีแม่ไก่ด้วย
เห็นจ้อง เห็นจ้องมาด้านนี้นั่นนี่
อ้าวมีแม่ไก่
เห็นจ้อง อืม
ตาดีแล้วเราเห็นไก่
หนึ่ง
ฮะ
มีไก่
สาม
สามเก้าหนึ่ง
ด้วยนะ
เก้า
สามเก้า
ไก่ของจริงนะเห็นไหม
หนึ่งสามเก้า
สี่
หนึ่งสามเก้ากับ
อืม
หนึ่งสามเก้า
อันนี้เหรอ
สามสี่
อืม ใช่ไหม กำลังสื่อกับปู่ย่าอยู่นะครับเนี่ย กำลังสื่อกับปู่ย่า
ใช่ไหมปู่เสียนั่น หนึ่งสามเก้ากับสามสี่ใช่ไหม
หนึ่งสามเก้ากับสามสี่
พี่พี่ไปเอาก้านมะยมมาให้หนูหน่อยได้ไหมขอขอก้านมะยม
การมายมการ
พี่พี่มี
งามมยม
มายม
พี่ร้อยสับไปขอก้านมะยมตรง
นี่ไงก้านมะยมนี่ต้นมะยมเนี่ย
ก้านมะยมมาตรงไหนก็ได้ก้านมะยมอ่ะ
นี่ไงต้นมะยม
ทางนั้นก็ไม่ยอมทางนั้นยังไม่ได้บริจาคข้าวสารกระทงสามสิบบาทจริงแต่ใครยังไม่บริจาคข้าวสารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นครูหนูมันจะชนกัน กุมารกับทางนั้นกับทางนี้
ขอการบักย่อมเนี่ยลมจะลุก
กำลังมองนะครับกำลังสื่อ
ลุกแล้วอย่าลง
ลุกเลย
สื่อกับปู่ย่า เนาะ เห็นมอง อ๋อโอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวกุมารรอนะลูก
อ๋อกุมารอ๋อนี่
กุมารโอ้นี่
กุมาร
จิ้ม
กุมาร
รอนะ
อืมนี่
ทางนั้นเขายังไม่ได้แก้บนเขายังไม่ได้ถวายเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อ๋อเมื่อกี้เห็นสื่อกับกุมารเนาะ
ได้น้อย
นี่ไงกุมารนี่ อืม การมยมตีกุมารบ่
ตีเลย
ตีเลยแหละ
อ๋อกุมารการมยมตีกุมารนี่
บัวสตีพี่ป้อง
เอาอยู่
ตีคนรอๆทำเนี่ย
เอาแล้วมาทีนี้
ตีหมดเลย ตีหมดเลย ไอ้โมโตสูงสูงรอตีหมดเลย
อ๋อ นี่
อืม
เซ็ต
กุมารเนาะ
มาหนูว่าไผรอรอสิตี้ให้เบิด
อืมกุมารนอนยิ้ม
ถอยก่อนเด้อเฮาว่าซั่น
กุมาร กุมารนอนยิ้มปุ๋ยเลยนะ
ตีหมดเลย
อืม ตรงๆเด้อกุมารเอ้ย
ตรงๆเด้อไผรอรอสิตี้ให้เบิดแต่ว่าดีนะบ่รอ
อืม นี่
หมด
หนึ่งสามเก้ากับสามสี่ใช่ไหมนี่
หนึ่งสามเก้าสามสี่ค่ะ
หนึ่งสองเก้า
เขียนแล้วนะหนึ่งสามเก้ากับสามสี่
ได้แล้วแม่ร่างวันก็นั่งเทียนนะ
สู้กุมารน้อยเราได้ยังไงเนาะ แล้วก็ยกยองกุมารน้อยกุมารน้อยไปกระโดดให้เขาอยู่ก็แดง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 แม่ก็เห็นอยู่ว่าหนูกระโดด
อืม อืม
ตายายดังใหญ่เลยนะลาย
มาเอารูปร่างมาด้วย
อืม
ตายายดังใหญ่แล้ว
นะนี่เอารูปร่างของกุมารน้อยมาด้วยกุมารน้อย
อืม อืม
หลานเด้อ
จะได้คำคุณ
ขอสามตัวเด้อ
คนบ้านนั้นยังไม่ได้เห็น ทีกับเขาบ้านนี้ ทางนั้นยังไม่ได้แก้บน
อันไหน
อันไหนคะ อันไหนคะอันไหนคะ
ตายายขอเลขหน่อย สี่แปดสี่ แปดสี่ขึ้นแปดสี่ ขอเอาดีๆชัด แปด แปด หนึ่งแปดสี่หรืออะไร แปดสี่ แปดสี่แน่นะ เห็นแปดใช่ไหม ขอให้ถูกเลยนะ
เปลี่ยนแล้ว
แปดสี่แน่นะ แปดสี่เริ่มชัด แปดสี่
แปด
แปดสี่แน่นะ
แปดสี่แน่ไหม
เราลองแปดแต่มั่นใจแปดสี่ แปดสี่ ดูกันดีๆ แปด แปดสี่ สี่สี่แน่นอนนะ แปด สี่เออเสียชัดขนาดนี้ก็ว่าแปดสี่ ก็หนูมองเห็นว่าแปดสี่นะ นี่เสื้อนี้ ประมาณ แปดสี่แปดสี่ก็แปดสี่
หนึ่งสามเก้าแปดสี่
นะส่วนล็อกลูก แปดสี่ ตรงกันนะ
อ้าว แปดสี่
แปดสี่
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้ากับแปดสี่
แล้วก็แปดสี่
สาธุสาธุคนทุกคนพอหมดแล้วตายายจ้าทั้งแขนทั้งขา สาธุสาธุขอกลายเป็นตัวเลขมหัศจรรย์ขอให้คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากลำบากมองเห็นแล้วก็เป็น เป็นตัวเลขที่ซื้อแล้วถูก ซื้อแล้วได้เลขได้โชคได้ลาภถูกหวยรวยเบอร์กันทั่วหน้าทุกคน แล้วก็ให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนั่งเทียนก็อย่าเสียบตาอย่าปวดตาอย่าอะไรเลยสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธ
ขอใหุ ก็ขอให้
หนึ่งสามเก้ากับแปดสี่นะครับทุกคนหนึ่งสามเก้ากับแปดสี่นะครับ
สมรบแต่สิ่งดีๆงามๆเท่านั้น สุ ขภาพร่างกายแข็งแรง
หนึ่ง
เฮงๆปังๆนะครับผม
หนึ่งสามเก้ากับแปดสี่